มันดีใช่ไหมอะไรที่เป็นฉัน ฉันดูคล้ายกับคนในฝันของเธอใช่หรือเปล่า ถ้าเธอได้รู้อะไรมากกว่านั้น ถ้าเธอเห็นอะไรบางอย่าง เธอจะผิดหวังมากมายแค่ไหน รู้ไว้นะไม่ว่าอะไรอะไรจะเปลี่ยนไปเท่าไร อ๋อ รู้ไว้เธอว่าสิ่งที่เหมือนเดิมคือหัวใจ เธอจะรักฉันคนนี้อยู่ไหม เธอจะรับฉันได้ไหมนะเธอ ถ้าฉันเป็นแค่คนหนึ่งที่ไม่ดีเหมือนที่เธอฝัน เธอยังรักฉันคนนี้ได้ไหม ใช่ฉันไหมคนที่เธอต้องการ ถ้าฉันมีแค่เพียงใจที่มันรักแค่เธอเท่านั้น รักฉันที่หัวใจได้ไหม ถ้าฉันมีแค่เพียงใจที่มันรักแค่เธอเท่านั้น รักฉันที่หัวใจ ได้ไหม การได้มองรอยยิ้มของเธอ มันคือความสุขของหัวใจ อยากจะเห็น มันอยู่ตรงนี้ นานนานเรื่อยไป แต่ฉันมันแค่เพียงคนคนหนึ่งที่ไม่กล้า พอ คนที่รอจนเกือบสายไป คำว่ารัก คำเดียวเท่านั้นกลับพูดมันไม่ได้ Always you อยากให้เธอได้รู้เธอสำคัญมากแค่ไหน Always you โปรดจงเข้าใจ ไม่เคยไม่รักแค่ไม่อาจจะพูดไป ไม่รู้จริงๆมีสิทธิ์บอกเธอได้ไหม เฝ้ารอสักครั้งถ้าเธอมองตาฉัน เธอคงเข้าใจ รู้บ้างหรือเปล่าว่ามันอยากสักแค่ไหน ที่ฉันต้องทน เก็บความรักไว้ ยังรอฟังอยู่ใช่ไหม คำว่ารักเธอ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับซีพฤกษ์และนุนิวค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสัดีครับผม
บสวัสดีครับ
โอ้โห
เรียกว่ามาเยือนอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับ
ขอถามทั้งคู่ก่อนค่ะว่าเพลงที่เพิ่งจบไปมีเพลงอะไรบ้างคะ
เพลงของซีเป็นเพลงของเฮียเหลียนครับผมเป็นเพลง Away You ครับวงเล็บไม่
ครับ
อืม
เคยไม่รักครับ
อ่าแล้วนุนิวล่ะคะ
อ่า
ส่วนของผมก็ชื่อเพลงจะรักฉันอยู่ไหมครับ
ครับ
อ
อื
ื
เป็นเพลงช้าทั้งคู่เลยเนาะ
ม ส่วนเพลงนุนิวก็คือแบบต้องบอกก่อนว่าเซอร์ไพรส์มาก
อืม
เพราะว่ารายการเราคือได้ฟังที่นี่ที่แรกรู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ
ครับ ได้ข่าวว่าในขณะนี้คือยัง MV ยังไม่ on เลยใช่ไหมจริง
ใช่
ๆ แล้วเขาปล่อยเพลงกันมาเนี่ย ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งของทั้งสองคนเลยนะของประเทศไทยเราเนี่ย่
ใช
เรียกว่าไม่ธรรมดากันทั้งคู่เลย หลังจากที่เทรนด์ทวิตเตอร์ขึ้นอันดับหนึ่งแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
อืม
โอ้ต้องรู้สึกดีใจมากๆอยู่แล้วฮะเพราะว่า เรารู้สึกแฟนคลับทุกคนแบบช่วยกันแบบมากๆแล้วก็ชื่นชอบในแบบตัว MV หรือว่าตัวเนื้อเรื่องหรือว่าเพลงครับผมรู้สึกดีใจ
ครับ
ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆที่คอย support ผมกับเฮียตลอดเลยครับคอยแบบเล่นเทรนให้ตลอดเลยก็ต้องขอบคุณมากๆเลยครับ
อืมมาถามถึงเรื่องเพลงของพี่ซีบ้างดีกว่าว่าคอนเซปต์ของ
ครับ อืม
Always You อะค่ะเป็นยังไงบ้างคะพี่ซี
คอนเซปต์คือความเท่ครับ
อื
<laughs> อยากทำอะไรใส่เข้าไปครับผมรู้สึกว่าอยากแบบมีรถอะไรอย่างเงี้
ม
อ่
ย
อื
า
แต่มันจะเล่าเรื่องราวต่อจากเพลง
ม
How You Feel แล้วเราก็ตอบกลับ
อ่า
อืม
เขาไปว่า Away You ครับผมแล้วก็จะมีดอก
อ๋อ
อ๋อ
ลิลลี่มีแหวนอะไรเงี้ย
ค่ะ
เล่าเรื่องผสมผสานท่าเต้นนิดนึงอยากให้มันมีกลิมมิกอะไรเงี้ยครับผม
ผมตื่นตาตื่นใจการเต้นของพี่ซี <laughs> นะครับผม
<laughs>
ถามนุนิวบ้างดีกว่านะครับผมนี่นุนิวก็เพิ่งร้องไปจบไปนะครับกับเพลงจะรักฉันอยู่ไหม
ค่ะ
แล้วเพลงจะรักฉันอยู่ไหมแล้วครับมีคอนเซปต์ยังไงบ้าง
ครับ ก็จะเป็นเพลงที่ บ่งบอกถึงความรู้สึกของหนูเกื้อมากๆเลยครับก็คือจะเป็นความรู้สึกที่ไม่มั่นใจว่าเขาอะรักเราจริงๆใช่ไหม
ครับ
อื
ครับเหมือนกับว่า
ม
เราไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดว่าเขารู้ว่าตัวตนเราจริงๆเป็นยังไงอะ
ค่ะ
เขาจะรักเราไหม
โอ้ก็รักแล้วมั้งป่านเนี้ยเออ
อืม <laughs> ครับผมแต่ก็
นะครับ
แต่ EP ล่าสุดนี่คือร้องไห้น้ำตาแตกเลยนะครับเฮียเหลียนนะ
จริงเหรอ
<laughs>
เราเห็นทั้งคู่แบบว่ามีเป็นซิงเกิลเดี่ยวกันทั้งคู่แล้วเนาะนะครับผมซิงเกิลคู่ล่ะ
ค่ะ เออเพลงคู่เพลงคู
ซิงเกิลคู่ล่ะจะมาเมื่อไหร่ดี
่
บอกเลยเพลงเพราะมากครับทุกคน
โอ้โห
แสดงว่ามี
ใช่ครับ
spoil แล้วอันนี้ spoil
แน่นอนนะครับ
มี
แล้ว
ผมรอ
ครับผม
แน่นอนครับ
ติดตามกันนะครับ
อ่าตอนนี้ค่ะนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อตอนนี้ถึง EP ไหนแล้วคะพี่ซี
EP 11 ครับผมวันที่ 14 นี้ก็จะเป็น
อืม
EP สุดท้ายครับผมใช่
อ่ะขายของหน่อยขายของหน่อย
ขายของหน่อยเร็วหนู
หนูนิว
ครับก็ อีกไม่กี่นาทีนี้ก็ EP
กี่นาที
12 จะฉายแล้วนะครับก็อยากให้ทุกคนรอชมด้วยนะครับแล้วก็
ค่ะ
EP นี้เป็น EP สุดท้ายของนิ่งเฮียแล้วก็อยากจะให้ทุกคน เหมือนได้ร่วมกันส่งตัวละครไปถึงฝั่งนะครับเพราะว่าเราก็เดินทางมากับนิ่งเฮียนานมากๆแล้ววันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วทุกคนก็รอดูด้วยนะครับ
อ่าฝากติดตามด้วยนะคะยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณทางพี่ซีพฤกษ์นะคะแล้วก็หนูนิวมากๆเลยค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะ
ขอบคุณครับขอบ
ขอบคุณ
ะ
คุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะโชว์ต่อไปพลาดไม่ได้เลยนะคะเป็นซิงเกิลใหม่ค่ะจาก Spice feat ยังโอมนะคะถ้าพร้อมแล้วเราไปชมโชว์นี้กันเลยดีกว่าค่ะ T-POP Stage
Let's show.
Let's Show